สวัสดีครับพี่น้อง ท่านผู้ชมนะครับทุกท่านครับ วันนี้ก็พาพี่พาน้อง มาออกหมายครับ แต่มายังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้อง ยังบ่ได้เฮ็ดหยังก็เตรียม ที่ผมเว้าไว้คลิปก่อนนะครับ ว่ามารอบหน้าผมสิแปลง ทางลงหม่องที่เรายิง ชะโดตัว 3 โลมื้อนั้นครับ เมื่อวานนี่แหละเนาะ แต่ว่านี่ ปืนยัง กองเล่ครับยังบ่ได้ประกอบหยังเลยครับ เฮาสิไป เข้าหมายแล้วก็ไปประกอบปืน ส่วนหม่อง ที่เฮาสิว่าสิแต่งไว้เฮาแต่งแล้วครับมื้อนี้ เอาฝากติดตามผลงานครับกับพรานสกลคนไทโส้ครับมื้อนี้มากับทีมงานผู้หนึ่งครับไปแล้ว ทีมงานก็ได้บ่พร้อมสิออกกล้องพุ่นว่า เอาถ้าเบิ่งครับว่าสิมีตัวอยู่บ่ไปครับ พี่น้องแต่งไว้เรียบร้อย เอาลงไปตัดครับหย่อนเชือกลงไปเมื่อกี้นี้เพื่อจะขึ้นมา เพื่อสิเปิดคลิปได้นะครับแต่งไว้ก่อนเลยครับ ยังบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้อง นี่ก็ เหนียวหนังนะนี่พี่น้อง มันเปียกครับอันนี้มันเปียกมันซุ่มฝนตกเมื่อวานนี่ครับ เอาขออนุญาตประกอบ อาวุธก่อนพี่น้องประกอบผาก่อน เพราะเราต้องถอดมาครับ ขึ้นรถขึ้นเรืออันตรายครับ มาพี่น้อง มาเบิ่งว่ามันสิหมานบ่หมานครับ ประกอบแล้วแล้วล่ะ คู่กายก็ได้ขึ้นยางเรียบร้อยครับ ส่วน ขาจับกล้องมันก็เอาใส่หมวกเลยมันนี่เมื่อวานนี่พังครับ โอ้ยของก็ได้ โอ้ยเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้ย สดมันบ่ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เอาปลาก่อน เอาปลาก่อนเอาปลาก่อน โอ้ย ช็อตยิงบ่ได้พี่น้องเอ้ยมัวแต่เว้า ปลาเข้ามาบ่ฮู้นะครับ ดึงขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ติดแล้วพี่น้องเอ้ย ติดแล้ว จะติดหยัง เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เบิ่งก่อน ตกใจตกใจ ตื่นเต้นพี่น้อง เกี่ยวใส่ตีนไว้ก่อน พูดได้หลายเด้อ ถืกใส่ เดี๋ยว เก็บเชือกก่อน ปาดโธ่ บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย ประมาณโล 2 โลนี่แหละ พอแต่ขึ้น พอแต่อันนั้นแล้วพี่น้องเอ้ย หมานเลย ปาดโธ่ มาผมเหลียวเบิ่งขึ้นภูเด้อ เต็มแล้วครับ กำลังถอยหลังลง ถอดยิงนี่บ่ได้แน่นอนครับ ถอดยิงนี่ เอาปลาซะก่อนน้อง เฮ็ดได้ บ่ได้เนาะ ปลาขึ้นเอาทันใจขนาดนี้ เอาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้นี่ ต้องใช้กลยุทธ์พี่น้อง ล่างเฮายาวพี่น้อง ใช้ล่างเด้อ เอาเน็ตใส่ร่องมัน เดี๋ยวไปไกล นี่พี่น้อง วิธีครับ ดันออกไปให้มันห่าง จับมันเกาะก็ดึงขึ้น โอ้ย เกือบพี่น้อง ปอยังน้อยหนึ่ง ขาดเป็นของเฮาหน่อย ขาดเป็นของเฮา หนังเหนียว โอ้ย สิวางโล โลกว่า โลกว่าพี่น้องเอ้ย เกือบขาดแล้ว ดึงอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย บ่ลงได้ ได้ก็เอา บ่ได้ก็เอาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ ยังหน่อยหนึ่ง เกือบขาดพี่น้องเอ้ย นี่ปลาช่อนนี่เรียบร้อยครับ ไปแล้ว เป็นชะโดครับ เหนียวนี่พี่น้องเอ้ย ประมาณจักโลกว่า โลกว่านะพี่น้อง สองบ่ฮอดดอก ประมาณโลกว่าครับ อยากเก็บปลาครับ พี่น้อง สำเร็จแล้วครับ แต้มแรก หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว จับในมือก็ประมาณจักโล โลกว่าครับ เอา ได้การเลยนะ แต้มแรกของมื้อนี้ครับ หลังจากฝนตกเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ 3 โล ตัวนะ ตัวนี้อาจสิโลกว่าอยู่ครับ บ่ฮอด 2 ก็จักหน่อยละ เอา ตามแต้มต่อไปครับ มาพี่น้อง ตามแต้มต่อไปครับ หมายมันคือนะพี่น้อง มันเป็นตาปลาเข้าดีนะ ความหมายกันเลย โอ้ย เกือบบ่ทันพี่น้อง มันอวย อวยสิลงละ ใส่นำหลังเลยครับ ผมก็เลย กันสิไปคาแต่เอากล้องใส่หมวก ใส่โทรศัพท์ใส่หมวกนี่บ่ทันครับ เอาปลาไว้ก่อนหน่อย เอา ติดตามต่อไปครับ มาพี่น้อง มาท่าเบิ่งอีกครับ ว่าเป็นสิเป็นจั่งใดครับ สิเข้ามาอีกบ่ตอนใดครับ แต่เสียงปลาดิ้นอยู่ข้างนอกนี่ ตุ๊บๆ อยู่พี่น้อง เอามาท่าเบิ่งครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเที่ยงกว่าครับ มาฮอดนี่ก็เที่ยง เข้ามาจัดแจงแป๊บเดียวเพิ่นก็ขึ้นมาเลยครับ โอ้ ถือว่าหมานครับมื้อนี้ ไวครับ ก็บ่ต่างกันกับเมื่อวานนี่ครับ เมื่อวานเข้ามานั่งแป๊บเดียวเพิ่นก็เข้ามาครับ มื้อนี้ก็เข้ามานั่งแป๊บเดียว เชื่อว่าปลามานี่ก็ถือว่าไคเติบอยู่ครับ เพิ่นเวียนมาดุเนาะ มันก็หกก่อนพี่น้อง มือไม้ ดึงอย่างเดียวหน่อย เกือบขาดแล้วเมื่อกี้ก็ได้ เหลือหน่อยหนึ่งครับ หนังเพิ่น โอ้ย ผมไม่สนแล้ว ดึงอย่างเดียวครับ สายก็ PE 200 ครับ ใส่กันเลย ลูกดอก 4.5 มิลครับ หัวพอก ยางก็เก่าๆ ซะมื้อนี้ เอ้า จักมันสิขาดตอนใด น้ำก็กระเพื่อมเลยเนาะ ลมแน่ มีเสียงนำ แต่ยังไคกว่าเมื่อวานนี่อยู่ เมื่อวานนี่แดดแบบ แดดเอาตายเลยนะ ว่าไงจ๊ะ มื้อนี้ก็ไคแน่ครับ อ่ะ เอาหลายหน่อย ปลาสิบ่ขึ้นมา เงียบไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเห็นปลาจะตัดมาให้เบิ่งครับ นกพี่น้อง ไปลงหากินน้ำ คันปลาโดอยู่ใกล้มันสิสวบเพิ่นแล้วนี่ เสียงปลาก็ไหลสวบกันอยู่ข้างนอก อยู่ลำห้วยครับ อยู่ห้วยข้างหน้า มันบ่อนนะ มันปั้วปั้วอยู่ รอต่อไปครับ ไปพี่น้อง <coughs> เฮาก็นั่งมาโดนเติบนะครับ ยังบ่เห็นมีแววว่าสิมีหยังเข้ามาเลยครับ เงียบกริบครับ เอาลองย้ายไปเบิ่งบ่อนใหม่ก่อนจักหน่อยครับ เดี๋ยวสักพักใหญ่ๆ ยังกลับมาใหม่ครับ หมาย อาจสิเข้าลัดแลงก็ได้ครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้ว ไปครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เฮาสิเข้ามานี่ละ มีร่องรอยของคนเข้ามาคือกัน ห่างจากจุดเมื่อกี้บ่ไกลครับ มีกงไม้อีกหน่อย มาซุ่มเบิ่งครับ เผื่อเห็น เงียบจักบาดพี่น้อง หมายคัก อุ้มมีตาขึ้นมาอยู่ครับ คือฮังปลา คือฮังปลาโดครับตัวนี้ ฮังชะโดครับ แต่บ่รู้ว่าแม่นบ่แม่นนะครับ ถ้าเบิ่งครับ พี่น้องเอ้ย มันเลาะไปเลาะมาก็หลบมาบ่อนเก่าครับ มานั่งอยู่นี่ก็โดนนี่แหละ หมายที่เฮายิงนี่แหละ ก็ยังบ่เห็นหยังครับ เวลาก็ 4 โมงแล้ว ยิงไปแต้มเดียวพี่น้อง เป๊กเดียว มื้อนี้ก็ได้ แต้มเดียวก็มีผลครับ ไซส์ก็คือพี่น้องเห็นน่ะ ประมาณโลกว่าครับ ก็คือสิเบิดเท่านี้พี่น้อง เบิดเมือกละ มื้อนี้ก็ได้ ประกอบกับมื้อนี้ก็วันพระนำ คือสิหมานแต้มเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ อย่ามันดอก วันพระก็ได้ หมานคือเก่าเนาะ เนี่ยมันออกมาหากินพี่น้องเอ้ย มาผ่อนคลายก็ว่าแม่น มาหาอยู่หากินนำครับ เอา ฝากติดตามผลงานครับ กับพรานสกลคนไทโส้ มื้อหน้าจักสิไปลงอยู่ไสครับ คลิปก็ได้ จักสิไปถ่ายทำอยู่ไส ยังบอกบ่ได้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายที่มารับชมผลงานครับ ขอบคุณหลายครับ เอา สวัสดีพี่น้อง บ๊ายบาย